ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แกร่งเกินทีมบ๊วยจะต้านไหว เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมหงส์แดงบุกยัดเยียดความปราชัยให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก 1. ไม่มีอะไรเทียบเคียงกันได้ นอกจากสีคล้ายกันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขาวแดงส่วนลิเวอร์พูลแดงล้วน ซึ่งก็ทำให้ต้องลงเล่นในวันนี้ด้วยชุดสีม่วงที่ไม่ได้เห็นบ่อยครั้งนัก เป็นเรื่องจริงที่เจอร์เก้น คล็อปป์เจอปัญหานักเตะเจ็บไม่ใช่น้อย มีทั้งอลิสซอน เบเกอร์ เจลมาติป แอนดรู โรเบิร์ตสัน เตียโก อัลคันตารา ดิโอโก้ โชต้า และสเตฟาน บายเซติชที่พลาดเกมนี้ แต่โทษทีคริสไวเดอร์ที่เพิ่งกลับนั่งเก้าอี้คุมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรอบ 2 แทนที่พอล ฮิกกิ้นบอตทอมเมื่อวานนี้ เดินยืดอกซ้ายอาดๆมาบอกว่าน้องๆหลบทางหน่อย พี่มาพร้อมรถพยาบาล เพราะในขณะที่หงส์แดงขาด 6 วันนี้ดาบคู่ขาด 8-9 คน ผลงานแย่ฟอร์มไม่ดี ตัวเจ็บยังเพียบอีกต่างหาก แล้วเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเอาอะไรไปสู้ลิเวอร์พูลได้กันล่ะลูกเพีย 2 10% 15% 75% ตัวเลขข้างต้นคือความน่าจะเป็นของเกมนี้ที่ทีมถ่ายทอดสดประเมินเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเกม เชฟยูมีโอกาสชนะแค่ 10% และตรงกันข้ามลิเวอร์พูลแทบจะนอนมาด้วยโอกาส 75% ก็ด้วยปัจจัยจากข้อข้างต้นว่านอกจากฟอร์มจะคนละเรื่องแล้ว ตัวเจ็บของทีมบ๊วยยังจะเยอะกว่าเสียอีก นัดนี้เกมดำเนินไปด้วยรูปเกมที่คาดเดาได้และรู้อยู่แล้วว่าจะออกแบบนี้ คือลิเวอร์พูลครองบอลพร้อมบุกเข้าใส่ต่อเนื่อง ส่วนเชฟยูแม้เป็นเจ้าถิ่น แต่ก็ตั้งรับลึกมาจากบ้าน คริสไวเดอร์สั่งให้ 11 คนลงไปกองในแดนตัวเองทั้งหมด นานๆครั้งถึงได้ใช้จังหวะสวนกลับโต้เข้าใส่ทีมเยือน เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของเกมนี้ก็มีแค่ว่า 1. เชฟยูจะประวิงเวลาไม่เสียประตูได้จนถึงเมื่อไหร่ 2. ลิเวอร์พูลจะหมดแรงและตีบตันไอเดียไปก่อนจะเปิดสกอร์นำหรือเปล่า และ 3. เกมสวนกลับของเชฟยูมีดีขนาดไหน 3. ไม่ต้องรอนานนัก อย่างไรก็ตามเดอะค็อปก็ไม่ต้องรอประตูแรกนานนัก นาที 37 เฟอร์กิล ฟานไดค์จัดให้ จากจังหวะเตะมุมนาทีที่ 38 ซึ่งมีงัดกันล้มเปิดช่องให้ฟาน ไดค์แปบอลเปิดจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเข้าไปอย่างง่ายดายและไม่ฟาวล์เป็นประตูแรกของฟาน ไดค์ในซีซั่นนี้และลูกแรกตั้งแต่ 1 มีนาคมเกมชนะวูฟ 2-0 1-0 ที่ต้องการมาตอนท้ายครึ่งแรกทำให้ครึ่งแรกจบลงตามเป้าสำหรับลิเวอร์พูล ครึ่งหลังก็มีแค่ว่าเชฟยูจะยอมเปลี่ยนเกมมาเปิดหน้าแรกเพื่อตามตีเสมอ หรือยังคงตั้งรับลึกเพื่อจะไม่ยอมเสียเพิ่มมากกว่า1ลูก และหวังน้ำบอหน้ายังลูกตั้งแต่แค่นั้น 4. โมเมนตัมของเทรนต์เกมที่แล้วสวมบทฮีโร่พังประตูชัยเหนือฟูแล่ม 4-3 มาวันนี้แม้ไม่ยิงแต่ก็มี1แอสซิสต์ที่นับเป็นแอสซิสต์ที่ 6 แล้วของซีซั่นนี้ เกือบมี2แอสซิสต์ด้วยกับเตะมุมนาทีที่ 56 เปิดเข้ากลางคล้ายลูกแรกถึงโมซาลาห์กดเน้นๆติดซูเปอร์เซฟเวสโฟเดริงแฮม นอกจากแอสซิสต์ในประตูนำ 1-0 ฟอร์มภาพรวมของดาวเตะวัย 25 ก็ออกมายอดเยี่ยม มีส่วนร่วมกับเกมสูง มีบทบาททั้งเกมรุกและรับ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกมนี้ลิเวอร์พูลผ่านได้อย่างสบาย จับตาดูกันต่อเสาร์นี้กับคริสตัลพาเลซ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะเอาอะไรมาเสิร์ฟบ้าง 5 รอยด่างอย่างเดียว 2 ประตู 3 แต้มเต็มและอีก1คลีนชีทที่ทำได้ แง่ร้ายเพียงอย่างเดียวที่ปรากฏจากลิเวอร์พูลเกมนี้ก็คืออเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไม่ใช่ว่าฟอร์มการเล่นมีปัญหาหรือทำผิดพลาดอะไร แต่ต้องดูว่ามิดฟิลด์อาร์เจนตินจะเป็นตัวเลี่ยงลำดับที่ 7 ของคล็อปหรือไม่ เพราะหลังจากล้มเจ็บต้นเกมจะว่าโดนกุสตาโวฮาเมอร์ย่ำใส่แบบไม่ตั้งใจ แล้วก็ไปต่อไม่ไหวเมื่อเจ็บอีกรอบตอนต้นครึ่งหลัง ซึ่งต้องเป็นเคอร์ติสโจนลงไปแทน เป็นว่าคงต้องรอฟังข่าวแม็กอลิสเตอร์จะต้องพักแข้งหรือไม่อย่างไร 6 ไร้พ่าย 8 นัดและยังน่าไปต่อ หลังจากแพ้สเปอร์ 1-2 ในเกมที่ 7 มาจนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลเข้าช่วงไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมที่ 8 ติดต่อกันแล้ว แม้มีเกมที่ไม่น่าจะเสมออยู่บ้าง 2-2 ปะทะไบรตัน 1-1 ปะทะลูตันทาวน์แต่โดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมกับผลชนะ 5 เสมอ 3 ในระยะ 8 เกมหลัง ที่สำคัญก็ดูว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสานต่อระยะไร้พ่ายเป็นนัดที่ 9 และ 10 ด้วย กับเสาร์นี้ที่จะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซและช่วงกลางเดือน 17 ธันวาคม ที่จะเตะกับแมนยูไนเต็ด ภาพอาจจะเป็นแดงเดือดก็จริงแต่ด้วยฟอร์มแบบช่วงหลังตีไปก่อนได้เลยว่าลิเวอร์พูลมาแน่ น่าสนใจที่สุดคือ 23 ธันวาคมลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอลถ้าผ่านได้ก็ไปกันยาว ดอมขอบคุณหนุนขยันแย่งบอลจนได้แอสซิสต์โดมินิค โซโบสไลยอมรับว่าแฮปปี้ที่สามารถทำประตูปิดกล่องช่วยลิเวอร์พูลบุกเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยเรามาเยือนที่นี่เพื่อเก็บ3แต้มและเราก็ทำได้โซโบสไลกล่าวพูดถึงประตูแรกของฟาน ไดค์เขาทำแบบเดียวกันทุกเกมเมื่อได้ลูกเตะมุมและพวกกองหลังต่างก็คอยประกบเขาอาจไม่ใช่ผู้เล่นแค่คนเดียวบางครั้งก็2หรือ3คนแต่ผมก็แฮปปี้กับเขานะ พูดถึงดาร์วิน นูนเญซแอสซิสต์ให้เขายิงปิดกล่องขอบคุณดาร์วินจริงๆเขาตอบสนองได้ดีหลังจากเสียบอลเขาแย่งบอลกลับมาและจ่ายมาให้ผมและผมก็ทำในสิ่งที่ควรทำเมื่อดวลตัวต่อตัว พูดถึงการเป็นรองจ่าฝูงมันดีมากๆและหวังว่าเราจะอยู่หัวตารางได้จนถึงตอนจบนะ คริสไวเดอร์กุนซือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวิจารณ์ไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินทำผิดพลาดอีกครั้ง ทั้งไม่ยอมให้จุดโทษจังหวะอิบราฮิมาโกนาเต้ผลักลูกทีม แถมยังเมินเป่าฟาวล์ดาร์วิน นูนเญซ จนเป็นที่มาให้ลิเวอร์พูลปิดกล่องทดเจ็บ ภายหลังถูกขึ้นนำเชฟยูมีจังหวะฟ้องเอาจุดโทษเจมส์แม็กอาร์ทีพาบอลเข้าเขตโทษแล้วพัวพันกับโกนาเต้ทิ้งตัวล้ม แต่ไซมอนฮูเปอร์เป่าในสนามปล่อยเล่นต่อ ไม่ว่าเกิดขึ้นที่ไหนของสนามจังหวะนี้ควรฟาวล์ไวเดอร์สัมภาษณ์หลังเกมหลังถูกถามถึงเหตุการณ์ปัญหา แม็กเอทีโดนโกนาเต้ผลักด้วยสองมือแล้วเสียการทรงตัวจนล้ม ดังนั้นเราควรได้จุดโทษ เรื่องมันง่ายแค่นี้ ครึ่งหลังทีมของไวเดอร์พอมีโอกาสตีเสมอ แต่ทำไม่สำเร็จ และสุดท้ายทดเจ็บนูนเยสเพรสแย่งจากเจเดนโบเกิลแล้วเปิดให้โดมินิค โซโบสไลยิงฝัง ผมผิดหวังกับจังหวะดาวินแท็กเกิลใส่โบเกิลมากกว่า หากเป็น 25 ปีก่อนสมัยผมเล่นอยู่ ผู้คนคงยอมรับได้ไวเดอร์วิจารณ์คำตัดสินอีกครั้ง ดาวินเสียบโดนบอลก็จริงแต่ก็รวบขาโบเกิลด้วย ซึ่งสำหรับสมัยนี้มันควรเป็นการฟาวล์และนั่นเป็นที่มาการเสียลูกสองของเรา ก่อนหน้านั้นเขายังได้รับโชคมาแล้วเพราะกระโดดอัดแจ็คโรบินสันซึ่งควรเป็นฟาวล์อย่างชัดเจน ดังนั้นใช่เลยผมค่อนข้างหงุดหงิดกับการตัดสิน พวกเขามีคืนที่ย่ำแย่อีกครั้ง ผลการแข่งขันทำให้ทีมดังเมืองเชฟฟิลด์จมบ๊วยต่อไป แต่โดยรวมแล้วไวเดอร์ยังพอใจกับฟอร์มลูกทีม วันนี้เราเจอกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของยุโรป และมีทั้งกุนซือกับเหล่าผู้เล่นที่น่าทึ่ง กุนซืออังกฤษกล่าวต่อ ผมพอใจมากกับวิธีการเล่นและทัศนคติของเรา ถึงแม้จะผิดหวังที่เราไม่ได้อะไรจากเกมนี้ เรารู้ว่าเราตกเป็นรอง แต่เราต้องการเป็นผู้ชนะ เรารู้ว่าลิเวอร์พูลจะได้ครองบอลเยอะ แต่เรารู้สึกผ่อนคลายเพราะรูปทรงเกมรับที่ดี เราโชคร้ายที่เสียประตูแรก เพราะแจ็คโรบินสันล้มลงไปก่อนพวกเขายิงได้ ยังไงก็ตามเราอยู่ในเกมต่ออย่างอดทน ช่วงครึ่งแรกเราได้สวนกลับ 2-3 ครั้ง ซึ่งบางทีอาจควรทำได้มากกว่านั้น คล็อปปลื้มหงเก๋าเกมซิลชัยตามเป้า เซ็งมาติบเจ็บ ACL เจอร์เก้น คล็อปเทรนเนอร์ของลิเวอร์พูลแฮปปี้กับผลงานของลูกทีม หลังบุกเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แฮปปี้มากๆ ถือเป็นผลงานที่เราได้โชว์ความเก๋าเกมและมีความยืดหยุ่นมาก เราอาจมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง แต่เราก็เล่นอย่างมีสมาธิ คล็อปกล่าว ประตูแรกยอดเยี่ยมมากๆ และประตูที่ 2 ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เราอยากจะปิดเกมให้เร็วกว่านี้ ต้องชมดาวินด้วยที่แย่งบอลและจ่ายได้สวย ขณะเดียวกันคล็อปยังพูดถึงอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ซึ่งต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง แม็กกาโดนย่ำที่หัวเข่าและมีแผลเปิดเขาเจ็บปวด แต่ก็ยังเล่นต่อได้ หลังจากเราเย็บแผล เขาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีก ตอนนี้ต้องมาดูกันว่ามันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน หวังว่าคงไม่นานนะ คล็อปกล่าว นอกจากนี้คล็อปยังบอกอีกว่าเจลมาติบได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่า และมีแนวโน้มว่าต้องปิดเทอมฤดูกาลนี้ มันเป็นอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาด โชคร้ายจริงๆ แต่ก็เป็นแบบนั้นคล็อประบุ ทั้งนี้มาติปกำลังจะหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ทำให้มีกระแสว่ากองหลังชาวแคเมรูนอาจจะลงเล่นนัดสุดท้ายให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ